มาทำงานกันเถอะ
มาเร็ว พวกเราต้องไปแล้ว
นี่ไปกันเถอะ โอ้ไม่ เราจะทำอะไรตอนนี้ โอเค ฉันจะลองตรวจดู
Oh, really?
ลองดูใหม่
Okay.
สู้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 
Oh no!
ฉันกำลังเดือดร้อน ฉันต้องการความช่วยเหลือของคุณ
ไม่เป็นไรคุณ ฉันมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับเขา มานี่ มานี่ ดึงให้ฉัน
Hey ya! Hey ya! Hey ya! Yeah!
ไม่ดีแล้ว
Okay.
ฉันกำลังมา
เป็นอะไรไหมเพื่อน
ใช่ ฉันโอเค เราต้องทำอะไรสักอย่าง
ได้แล้ว เตรียมตัวเลย
Yeah!
เร็วเร็วเร็ว
Hooray! Hooray! Yeah!
ว้าว คุณเยี่ยมมาก
ขอบคุณที่ช่วยฉันนะทุกคน
Yippee!
โอเค เราจะมาถึงทันที
Hey ya! Hey ya! Hey ya! Yeah! Yeah!
Okay.
Hooray! โอ้ มหัศจรรย์จริงๆ
ลาก่อนแล้วพบกันใหม่ กลับบ้านกันเถอะ
Oh!
โอเค เสร็จแล้ว
Come on!